โอ้ย เอ้ย อะไรวะ อะไรปะ แล้วเป็นอังคารเนี่ยอังคารเนี่ยคือหนีชอบหนีไม่พ้นเรื่องของนี่นะจิตวิญญาณลางสังหรณ์นะ เขียนก่อนนะครับ คนอังคารจับได้ใบแรกคือกระดุมพระ นะครับ กระดุมพระอยู่ในตำแหน่งเลข8อีกแล้ว เลข8แล้วมีภพขนาน ที่8เหมือนกันแต่เป็นอริ นะครับ กระดุมพระเอาง่ายๆมันคือเรื่องของรายรับรายจ่าย สิ่งที่ได้มาและสิ่งที่เสียไป นะครับ จับไว้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องของการได้และการเสียได้ด้วย นะครับ แต่จะได้อะไรเสียอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ใบที่2คือวินาศะ วินาศะตัวนี้มันแปลว่าถ้าเป็นไพ่ตัวนี้นะมันแปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นแหละวินาศะเห็นไหม ถูกหลีกเล้นอยู่ซ่อนอยู่ในอีกมิติหนึ่งและมองไม่เห็น ประกอบกับไพ่คุณภาพตัวนี้ เห็นไหม อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไปนั่งเศร้าตาเหม่อลอยเชีย จึงเป็นเหตุผลให้หมอรู้ได้เลยว่านะเดี๋ยวเขียนก่อนนะวินาศะอยู่ตำแหน่งเลข3นะครับภพเดี่ยวๆไม่เกี่ยวกับใคร นะครับ ภพเดี่ยวๆไม่เกี่ยวกับใคร จึงเป็นเหตุผลให้หมอทำนายได้เลยว่า ถ้าจะเป็นเรื่องของโชคลาภหรือเงินที่กำลังจะเข้ามาของคนอังคารในรอบนี้เนี่ย จะมาจาก จิตวิญญาณและความตายครับ confirm นะครับคนอังคารที่ผ่านมาใครที่มีความฝันถึงคนตาย ฝันถึงความตายฝันว่าตัวเองตายก็ได้ ฝันว่าคนที่ใกล้ชิดเราตายก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ตายจริงๆนะเกี่ยวข้องกับความตายทั้งหมด ใครที่ไปงานศพมาใครที่ ไปล้างป่าช้ามาใครที่ไปทำบุญลงศพมาแม้ความตายทั้งหมด เนาะ หรือเราอาจจะได้ข่าวของ เพื่อนเราญาติสนิทเรานะครับในการแจ้งข่าวต่างๆประสบอุบัติเหตุต่างๆนะครับเห็นไหมเกี่ยวข้องกับความตายทั้งหมด นะครับลองสังเกตดีว่าตรงนั้นเป็นจุดของการ มีไหมตัวเลขที่เกิดขึ้น นะครับสามารถนำเป็นโชคลาภในรอบนี้ได้ครับ confirm สิ่งนี้อยู่รอบๆตัวคุณเลย นะครับช่วงนี้คนอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณและความตายนะครับใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความตายเนาะไม่ได้ฝันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องนั้นนะครับตรงนี้เป็นจุดเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะสัมผัสสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับชัดเจนถึงขั้นบางคนอาจจะเห็น ด้วยตาเปล่า นะครับหรือเจอเหตุการณ์บางอย่างพูดง่ายเจอผีหลอกแหละเจอผีหลอกแหละแต่ก็น่าจะไม่กลัวเนาะแต่คงว่าแปลกใจเอ๊ะสงสัยว่าคืออะไร ก็เอาเป็นว่าบางทีถ้าเราคิดว่าหลอกก็คือหลอก แต่ถ้าคิดว่ามาบอกเหตุก็คือมาบอกเหตุนึกออกไหม อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรามั่นอยู่ในความดีเนาะเราหมั่นทำบุญเราหมั่นสวดมนต์หรือเรา ชอบที่จะแผ่อุทิศส่วนกุศลเวลาทำบุญ ถึงเวลาที่เป็นวาระของโชคของลาภที่เรามีเขาให้เราได้ครับ หมายความว่าอาจจะทำให้เราเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแปลกประหลาดเกิดขึ้นในบ้านมีสัตว์เข้าบ้าน หรือออกไปเจอเหตุการณ์บางอย่างมีไหมงูตัดหน้ามีนกบินมาชนรถอะไรแบบเนี้ย นะครับ เป็นความแปลกประหลาดบางอย่างหรือขับรถไปกลางคืนมีคนเดินตัดหน้ารถเลย หรือรู้สึกว่ามีคนนั่งอยู่ในรถ แปลกๆเสียวหลังวาบๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น sixth sense ลางสังหรณ์ที่คนอังคารจะสัมผัสได้ในช่วงนี้ก็ขออย่าได้ตกใจกลัวแต่ขอให้ใช้สติเนาะ แล้วทบทวนว่าเอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไรเพราะอะไรแล้วมันมีตัวเลขตรงไหนบ้างที่มันเป็นไปได้นำมาเป็นโชคลาภได้นะครับคนอังคารนะ และหรือที่เกิดขึ้นอย่างนึงก็คือความฝัน นะครับคนอังคารจะมีความฝัน ที่ชัดเจนนะครับบางทีฝันอาจจะเป็นฝันถึงคนแก่นุ่งขาวห่มขาวผมยาวมาเลย มาบอกอะไรโบโบเบมาคุยกับเราไม่รู้หรือมาพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นเรื่องไปสถานที่แปลกๆไปวัด ไปงานรื่นเริงงานบุญบางอย่างที่เรารู้สึกไปแล้วมีความสุข นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกของทางเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะจิตวิญญาณที่คนอังคารจะมีรอบนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ตรงใช้ตรงนั้นเป็นแนวทางของรอบนี้ได้ครับ confirm มีอีกไหม คนวันอังคารนะครับ เลข3นะครับเลข3วินาศะ ต่อนะบนหัวเป็นพันธุ จะมีคนวันอังคารบางคนนะครับ จะถูกหวยจากเลขบ้านนะครับหรือถูกหวยจากเจ้าที่ที่บ้านนะครับอันนี้เหมือนคุณจะอธิษฐานไว้บางอย่างว่าถ้าคุณถูกหวยคุณจะเอาเงินมาทำบุญช่วงปีใหม่ใช่ไหม ถ้าใช่ ถ้าถูกอย่าลืมทำครับอันนี้เป็นแมสเซจจาก อีกมิติหนึ่งมานะครับหมดไหม หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับดังนั้นเลขนำโชคของคนอังคารในตำแหน่งอดุมพักเลข8ครับ เลข8นะครับตำแหน่งวินาศะคือเลข3ครับ นำโชคคนอังคารคือ8กับ3นะครับเลขหน้าไพ่คนอังคารคือ เลข8กับเลข6ครับจบครับคนอังคาร